สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง mR Orangiz กันด้วยนะ <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ROV นะจ๊ะทุกคน ซึ่งวันนี้เนี่ย
เรามีสอง skin ได้มาไม่ถึง 80 บาททุกคน
เราก็มาเล่น rank กับเพื่อนกันเนาะ
ตอนนี้อยากได้ฟูบุกิแต่แบบแพงชิบหาย
ซึ่งเล่นเป็น ไอริกับลอริออนนั่นเองนะจ๊ะใช่ไหมมันชื่อลอริออนเนาะ เออ
ยู
ยังไงก็
กูอยากได้ skin ฟูบุกิสีทองอะแต่มัน
ไปติดตามชมกันในเกมเลยเนาะว่าตานี้เราจะชนะหรือเปล่านะจ๊ะทุกคน
อยากได้อนิเมะมากกว่า
มาจ้าเกมเริ่มแล้ว
มาจ้ะ
บางทีฉันอาจจะเงียบไปนิดนึงนะ หรือบางทีฉันอาจจะพูดคนเดียวนะแก พวกมึงโปรดเข้าใจ
ไม่มีตังค์ก็ไม่ต้องซื้อ
<laughs> กูอาจจะพากนิดๆหน่อยๆโอเค
จ้ะ
ซึ่งมันเป็นคลิปแรกเลยเนาะที่ฉันเล่นกับเพื่อนแหละ ก็อาจจะมีความไม่ชินนิดนึงนะแต่ขออภัย
ได้ยินไหมจ๊ะ
ได้ยินจ้า
ด้วย นะจ๊ะทุกคนโอเคเอาเป็นว่าเรามาดูกันในเกมเลยนะจ๊ะ
โอเคจ้า
เรื่องวุ่นวัยรุ่นติดเกม
ตอนนี้ เราเบาเสียงเกมไปแล้วทุกคนตอนนี้
ซึ่งเราก็เล่นเป็นบัตเนาะลืมบอกเลยก็เล่นเป็นบัตเตอร์ไฟนะจ๊ะบัตเตอร์ไฟมาไร
ภาพต่อไปมีเรียนก็เถอะ ไม่สน
เขามีสอบ
ตัวบัตเตอร์ไฟ
เล่นเกมก่อน ฉันสอบสังคมแล้วทุกคนไม่อยากจะพูดเลย
นะจ๊ะ คือจริงว่าฉัน main mage นะเว้ยแต่ฉันเล่น
โคตรแย่
rank มันก็หลายตานะ มันแบบขึ้น rank มากับเพื่อนอะไรนิดหน่อย ก็ฉันแทบไม่ได้เล่น
ไม่ชอบวุฒิ
mage เลยคือ
ฉันเซิร์ชเน็ต
ชัย
งงอ่ะ
ทุกข้อเลยจริง
ก็คือกูได้เล่นแต่ฟาร์มอ่ะ
ชอบวุฒิชัยเลย
อะไรนะ
โคตรไม่ชอบวุฒิชัยอะ
งงเหมือนกัน คือประวัติการเล่นฉันก็คือหน้าอีบัตก็คือเต็มไทม์
ว้าวฉันได้
วุฒิชัยอะไรรอดอเหรอ
ไลน์ที่เล่นอ่ะ อ่ะโอ้ยตายแล้วเพื่อนตาย
ตาย
โอ้โหดู
วุฒิชัยอันนั้นน่ะที่
ตุยเย่กันหมดเลยอะแม่
เราตอนมสามอะ
อ๋อรอดอนะ
ไม่เป็นไรรอฉันก่อนนะรอกูฟาร์มก่อน
ลาดเข้ามา
เลิศ <laughs> เลิศ นี่เนี่ยอีเนี่ยกูได้กลิ่นคนใกล้ตายแกกูได้กลิ่นคน อีเมียอีเมีย
ตายแล้วตายตายตายเฮ้ยใครมันหนีนี่ใส่ไม่ดี
อุ้ยอีนางนี่หนีเก่งมากอ่ะ โอ้หนีเก่งจริงอีนางนี่โอ้โหเกินไปมากแล้วอันเนี้ย เรามังกรเกิดมันจะตีมังกรกันนะ
มันเดินอ้อม เข้าลึกมากเลย
อีเนี่ยเข้าลึกจริงต้องตายแล้วอีเนี่ย มาทำไมก่อนดูมีกันกี่ตัวใครหนู
ตุยไปจ้า
มาทำไม
ไม่สวยก็ตุยไป
มาจากตีมังกรกันจากคน สอบเรียบร้อย มาสี่ดาวอยู่
อุ้ยนี่พูดอะไรก็รู้เลย เธอปิดเสียงเลยเธอ
ฉันกล้าช่างมั่นเดินมาโห เฮ้ยเนี่ย แกช่วยฉันหน่อยแก
เอ้ย
นี่อีเนี่ย
พอดีเรา แบบผี
โอ้โหโอ้ตายแล้วโอ้โหเยอะมากโอ้เยอะมากโอ้โอ้ทุกอย่างลงหัวกูทุกอย่างลงหัวกูมึงช่วยกูด้วยอ้าว
อุ้ยอันติ โอ้
โอ้ย ขอบคุณมากค่ะอุ้ยเนี่ยกูรอดไม่ได้ไงวะมึงแค่ถอยมาก่อนไหม
ด้วยโอ้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
โอ้ยน่าไหวหรือเปล่านี่
ไม่ไหวแล้ว
โอ้โอ้ย
อันติไม่โดน
โอ้ยอี skill นางนี่ลำใหญ่มากเลยมึง
เกลียดอะเกลียด skill มากเลย skill เนี่ย
จริงเกลียดมาก
กลับบ้านจ้ะกลับบ้านจ้ะ
skill คือลำใหญ่สุดๆยอก
ปลาดาวเสีย
พี่ฮูเธอคงจะแบบเอาคลิปไปพากใช่ไหม
ไม่ฉันพูดในนี้เลยได้ยินพวกแกหมดนะเพราะฉะนั้นจะพูดอะไรก็
พาก
ระวังคำหยาบไปนิดนึง
ไม่อยากให้ทุกคนได้รับรู้ถึงความอุบาท
<laughs> ไม่เป็นไรไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ดอกเออฉันก็ไม่ได้สุภาพอะไรขนาดนั้นนะเอาจริงๆ เออก็มีแบบ
แย่แล้ว
อะไรหน่อยเออ
ไม่บอกตั้งแต่แรกอาจจะได้แบบคีบลุกสุภาพชน
แบบถ้าไม่มีเลยมันจะดูแบบไม่ใช่เรานะ
ดีแบบ
มันดูไม่ใช่ฉันอะ
เดี๋ยวมัน
ขึ้นปิงขึ้นปิง
จะเหมือนพ่อแม่
<laughs> ถ้าไม่มีคำหยาบเลย ก็มีนิดนิดหน่อยๆแต่ก็
เฮเตะลำสวย
ไม่ได้ขนาดนั้นนะจ๊ะทุกคน
เฮเตะเอามัน เฮเตะเอามัน
คนอยู่ในความพอดีอะเนาะ
มาสวยพี่สวยจ้าฉันได้ skill เลยฉัน assist
ตรงนี้เราก็ฟาร์มไปนะจ๊ะคนสวยๆ
เซ
เยอะไหวไหม
ไปจ้า
พุดปิงเวอร์ปิงไม่ไหว
ตีคีบกลางจะยั่วๆเอาตังค์เนาะรวยแน่นอนจ้ะ พูดเลย
เอามัน
เลยนี่อีนางนี่ใกล้ตายเอา
ไม่ได้ก็ ลาออก
เรียบร้อย
อุ้ยสวย
<laughs> สุดยอดสุดยอดไปเลยจ้า
assist 5จ้า
สู้ๆจ้า
<laughs>
ไม่เป็นไร
เอว
ก่อนแค่ชนะก็พอละ
อีเนี่ย
อะไรลูก
อีนี่ก็สะบัดเก่งเกินว่าลุยช่างสะบัดความล้านกูลำไยมาน่ะโอ้โห
ตายแล้วอย่าว่ากันนะ
กลัว
ลุยช่างสะบัดอีเหี้ยกูจะฆ่ามึงหน่อยมันไม่ได้เลย
อย่าว่าว่าไม่ไปช่วย เกลียด skill สอง
ขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อยจน
ไปช่วยนางนางข้างล่างอ่ะ
แต่เลนล่างอีมินาคือโดนลุมอ่ะ
ไปช่วยนางได้เวลาออกล่า
จะไหวหรือเปล่าเนี่ยมาเนี่ยกูมาแล้วจ้ะเอาแทงนี่ก็ได้มาเอาแทงนี่ก็ได้
ทั่วมัน
เออตาย
อุ้ยขอบคุณจ้าได้หนึ่งตัวรัดมา
แครี่ไม่มีให้ตีนะกูตีแทงก็ได้มา เอาหมดนะ แกระวังนะนะอยู่ว่าอันติฉันยังไม่มีคูลดาวน์เลยอยู่3 วิ
อีลูเมียอยู่ข้าง
ถอยมาก่อนนะ
ใจเย็นพี่สาวไม่ต้องเข้าด้วย
ไม่มี stack เลยอ่ะอยากได้อีกสักหนึ่ง
เอาปะล่ะ
stack อ่ะ
เอาเลยยูเอาป้อมเลย
มันยังไม่5 นาทีเลยแม่
ไม่เขียวหมด
ฉันควรกลับบ้าน
มาช่วยเลนล่างก่อน กู stack กูเต็มแล้วจะมาเลย
ไม่กลับเลยก่อนเดี๋ยวไม่ ได้คิว
นางไหนมา อยู่ในนั้นกันเยอะมากเลยค่ะทุกคนเรามาแอบกันก่อนเพื่อนางมาเนาะ
ระวังพุ่มไม้
นางมาจริงเนี่ยอีนางเนี่ยแล้วทำไมอีนางต้องมาด้วยอาตีมันก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันสะบัดกูเห็นไหมมันสะบัดจริงนั่นน่ะ
ระวัง
ถ้าเล่าให้ยูฟังนี่เกมเมื่อกี้ที่อะไรนะแทงเราโดนไหม
มา กูไม่อยากตีแทงด้วยว่ะ มาเรามูลวง carry ก็ได้
เกือบ
ดูนะ
<laughs> นางนาวิเกตหนีไปไหนฮะ
ตาย โอ้โห
หนีฉันไม่รอดหรอก ตุเย่
อ๋อ
เลิศมากในขณะที่เมกูนั้นตุเย่ไปแล้วนะคะทุกคน
ใครโดนคีตีตายปะ
เออเฮียโคตรฮะ
carry เขาก็ตุเย่เหมือนกันแค่คือเลนกลางอ่ะเลนกลาง
คนกลาง ไม่ใช่ปะ
กูตีกับอีนี่ก็ได้อ่ะโอ้ยนาคอยก็มาเหรอว้ายขอโทษผิดแล้ว
ป้อม ป้อมกลาง
โอ้ยอีสองตัวล่างนั่นน่ะขึ้นมาช่วยกูหน่อย
กันไม่ได้จะตายอยู่
ขึ้นมาช่วยกูหน่อยเร็วๆกูจะตายแล้วเนี่ยกูโอ้โหกี่ตัว
เกิดละ ยูฮูต้องรอด โอ้ตุยเย่
อีสัตว์โอ้ย อะไรเนี่ยไม่คิดจะมาช่วยฉันหน่อยเลยเหรอตัวเย่เลยอ่ะ
ตุยเย่เลยเพื่อนฉัน
<laughs> ดอก
พวกนี้ก็หนีเก่ง
เอาอีลูเมียดิ เนี่ยถ้าพวกกูเดี๋ยวเขาจะสลับแล้ว เขาจะไปเติมไฟบ่อย
เกิดใหม่แล้วจ้า
จากหน้าจากหลังเราได้นะจ๊ะตอนนี้
เออเอามันให้รอดอ่ะมันรอดได้กูว่าเลยโอเค
ๆเรา จะเอาท่าไหนเอาไม่ลง
เลิศ
เหี้ยความ skill แล้วไม่โดนอ่ะโดดไม่โดน
ยังไม่แรง
ฟาร์มจะฟาร์มต่อไป
ไม่ลง
ยูฮูฉันฝากกลางหน่อย
มูบะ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 
มาช่วยเอาอีท่าล่าหน่อยเอาไม่ลง
ยิมบัตเนี่ยถ้ามันมี3 stack มันโหดมากเลยนะทุกคนมันสามารถใช้ skill ซ้ำได้รอบหนึ่งอ่ะ
ก็คือทุกคนเราคือ
เออก็คือแบบ
เราควรถอยนะคะ
แล้ว ulti ก็คือถ้ามันกดซ้ำเนี่ยมันมี damage จริงด้วยไงเออมันก็จะตีแทงเข้าอะไรอย่างงี้นะทุกคนจะก็เลยแบบ
ไอ้เหี้ยมึงกูเกลียดโฆษณาเพลงเกในยูทูบช่วงนี้มาก
เก็บ stack ก่อนแล้วค่อยเข้าเนาะ
นาคอสนาระวังเด้อ
มันจะแรงมันทำให้เราไหลง่ายขึ้นเยอะมากเลยแหละ
เขาบอกไป
นี่อีกคนนึง
โอ้ตายแล้วฉันโดน stun อะไรนักหนาอีดอริวเอ้ย
เอ้ยโดนลัด นิสัยไม่ดีเวอร์
เออตุยแต่เวนด้วย เคลียร์คลิปกลางกันต่อจ้ะ
เลี้ยงเสียเขาสุก
เอาตัวนี้ไม่ ตัวนี้ไม่ลงจริง
เพื่อนจะสู้กันนะ ฉันมาแล้ว
คือคือกูจะเอาป้อม
นาคอสนาคอสนาคอสเออไม่รอดจ้า
นี่คือเธอต้องได้มันเออ
เฮ้ยอีนางนี่อะไรอีอาดูอินเหรอหึหึอะไรอะไร
ถอยบ่
พอได้
เออถอยเถอะเนาะ <laughs> เล่นหยอกๆอีดูเมียนี่กูรำคาญมันเกินหมั่นไส้มากกูอยากฆ่ามันมากเลยเอาจริงๆป่ะ
รอป้อม
มาแล้วมาแล้ว เนี่ยดูดิโอ้โหจ้า
ใจเย็นอย่าเพิ่ง ฉันโดนอันติลาวิว
แอบก่อนดักสุบดูซิมันจะเข้ามาไหม
แล้วคือนาง
อ๋ออุ้ยอุ้ยเพื่อนดึงได้แล้วเพื่อนดึงได้แล้วอ้าวเอามาโอ้ยอีนี่มันสะบัดกูเก่งอ่ะเอออุ้ยสวย
ตายยากตายเย็น
ไม่ได้นะ
มากเลิศมากยกก็สวยนะเออเลิศเอออันนี้ได้จ้า สุดปังมากแม่เออต้องอย่างนี้นะ
ลงเลยมึง
ไปให้เตี๋ยป้องกันจ้า
กูจะเอาป้อมอ่ะมึง กูจะเอาป้อม
นั่นจ้ะดันป้อมมัน
เลยขนาดอย่าเหลือไว้เลย
ดันป้อมมันค่ะ
ในป้อมแล้ว
เนี่ยอันไงอีทาร่า
ทุกคนระวัง
เด
ข้างบน
ดักสูบก่อน
แค่ที
ตีบัฟมันอยู่นะ เอาเหรอ
เรามาขโมยดีกว่ายู
มาค่ะเรามาไขแค้นกัน
มาเลย เลยตุยจ้าเออหลุมแทงว่ะหลุมแทงก็มีอะไรใครอยู่ตรงนี้อาราวิวเหรออาราวิวแกว้าวไปก็ฉันไหลผิดตัวโอ้ยตอนนี้กูโดนสตันอ๋ออ๋อโยนสตันหนูขอโทษ
เกลียดความมาลา ทำไมเพื่อนถึงแบบ ข้าวดองดอง โอ้ยฉันไม่มี skill หนึ่งแล้วฉันกด ulti เพื่อ
<laughs> อีเวนพวกนี้สตันกันเก่งมาก
ลูเมีย
ดูราวิวมันใกล้ตายนะมันฟิกเกอร์ออกไปอ่ะ โอ้ยอยู่ดีก็พิวขึ้นมาเฉยเลยกูงงมาก
ไปจ้าไปจ้าอร่อยเลยอร่อยเลยอิ่มเลย
อะไรเนี่ยฉันก็สแต็กสีฮายาเตะร้านกูหมดเลยอ่ะอีดอก
เยี่ยมเยี่ยม รับบทเป็นโจรทิพย์แล้วหนึ่ง
โอ้อะไรวะ ร้านกูทุกอย่างอีห่าเนี่ย น้ำแดงก็ลาดกูเออมังกรเล็กก็ลาดกูอะไรวะ
เพื่อนยาก
พวกมึงสู้กันไปก่อนนะกูเห็น
เพื่อนยากเพื่อน
นางหนึ่งในล่างอีดอกนี่สารแหน่ตีป้อมอ่ะ อันนั้นเห็นไหมอ้าวสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเอาอะไรอะไรอะไรเออเดออยู่ตายเลยจ้า
นี่ โอ้ยเราไม่ตาย โอ้โห เราอยากจะตายแทนฉันไม่กวนตีให้นะทุกคนฉันยกให้ไม่โดนด้วย
ก็หนาคอก็หนาคอเธออีดอกมาสิ
โดนอันติลาวิวอ่ะทุกคน
เล่นทีเผลอมันจ่าย skill ไปสักนิดสักหน่อยก่อนมันจะหนีเราไม่ได้ค่ะทุกคน
เราคนถอย
ทุกคนเราโดนอันติลาวิว
ตีมังกรต่อแล้วกันเนาะ
เป็นไรเพื่อน
ยังไม่ตีดีกว่า
ก็คือแบบถ้าโดนอันติลาวิวคือไม่ต้องขยับแล้วนะตายแน่นอนค่ะไม่ต้องห่วง
แอบก่อน จะมีใครเดินผ่านนี่มีอ่ะตีก็ได้
She say want you know about love
เอ อเลย
คือแบบบางทีเล่นโรมแล้วออกล้างเงี้ยแล้วแบบมันก็ชอบมาด่าว่าเราไม่ล้างให้ก็คูลดาวน์ไม่เสร็จ รีบเหรอ โดนทุกรอบอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยมีคนอยู่ ว้าวว้าวว้าว โอ้โหเยอะมากโอ้โหมึงมันอยู่กันกี่ตัววะกูไม่น่าเข้าไปเลยเนี่ยโอ้โหกูตายเลย
มันอยู่นี่กันเยอะมากเลยระวังนะ
อีดอกโอ้โหเยอะจริงเมื่อกี้
โอ้ยไม่เนียนเลยอยู่ในพุ่มนะเห็นนะ
โอ้แล้วฉันจะเล่าอะไรให้ฟังวันที่ข้าวมา
เออนี่แหละอย่าเข้ามาถ้าไม่อยากมีอนาคตแบบกูนะไม่อยากเข้ามาตรงนั้นเยอะ
จ้า
โอ้ยเราเล่าแล้วจะเหอะ
มาก
โอ้ป้าเขากิน
ระวังนะอีดอกพวกนี้อะไร
เขาก็กินไปนิดหน่อย
โอ้ยมันตามฉันอีนี่
หน่อยแหละ เยอะเลยแล้วก็เล่นเกม
แล้วเข้ามาทำไมอ่ะเข้ามาตายเหรอฮะ
ธรรมดาที่ใจไม่โดน
เอาแล้วเอาแล้วเกิดการสู้กันเกิดขึ้นอ้าวอ๋อเป็นนักข่าวภาคสนามเอาจังหวะนี้เกิดการตีกันขึ้นแล้วนะคะ
โอ้ย
ไหวไหมคะนักข่าวจะไปช่วยค่ะ
ตีมันอีลาวิว
กำลังเกิดแป๊บนึงนะ
โอ้โหแฮเต้
อีกจ้า พระราตายยัง
โอ้ยแฮเต้โดนตีลาวิว
ฉันกำลังมานะรอฉันหน่อยกำลังย่างไปจ้ะ กำลังย่างไปรอฉันแป๊บ
แฮนี่ต้องตายคนไม่สวยต้องตาย
ตีกัน ขีบมั่นตุยให้หมด
เสียดายนะมันไม่ดูด
อีดูเมียมึงกูหมั่นไส้มันกูขอสักรอบนึง สักคิวนึงอีเมียนั่น
เริ่มแต่ skin แล้วเธอ
อะไรอะไรอะไรขอหน่อยเออมันต้องอย่างนี้
skin สวยอะ
เออเนี่ยแหละพอใจกูได้อีห่ามันตายแล้วเดี๋ยวเอามันขับเพื่อนๆสู้ กูกำลังมาอีนาคอสอีนาคอสตุยจ้ะ
นางไม่ออกร้านกันเหรอหรือใครวะเนี่ย
เอาอีดาวิวอีดาวิวคือเด๋อมากอะไรของนางวะเนี่ย
ทุกคนฉันจะตายแล้วดูเลือดฉัน
ดาวิวคือเด๋อจริง เออก็น้อยจริงนั่นแหละเลือดมึงอะเออรอดมาได้ยังไงก่อน <laughs> เลือด
ตีป้อมไปเถอะ
เมดเราน้อยมากนะคะทุกคนนางรอดมาได้ยังไงวะเนี่ย
อย่าเพิ่งจบนะเดี๋ยวอยากอยู่ในเฟรม
มึงบอกกูมานะมึงใช้หลวงเจวัดไหนอีดอก
โดน
จะจบแล้วจ้าจบแล้วเออรีบๆมาค่ะ
เฮ้ยขออยู่ในเฟรมด้วยขออยู่ในเฟรมด้วย
ความมีด้วย
เดี๋ยวมาเข้าเฟรมเนาะ
ความมีด้วย
อีเมียนี่กูหมั่นไส้มันอีเวน
ไม่เอาไม่เอาดูป้อมดูเลือดฉันดูเลือดฉัน
ใช่มันไม่ตายไม่น่ารีบตีป้อมเลย
นี่เกือบตายเพราะอันตีนางอีนี่
เย้ชนะโอ้ <gasps> ดีใจ
อีกตาไหม
อีฟแบบมันร่านของคนมันร่าน
อีกตาไหมสาว
เรายูฮูได้ไหมล่ะเดี๋ยวมีเรียนไม่ใช่เหรอ
ไงที่หนึ่งจ้ายั่วๆ
ฉันไม่มีเรียนขอบคุณนะ
<laughs> ที่หนึ่งเป็นไง MVP ได้แก่ฉัน
แต่อีกตาได้ไหมเรารีบจบเอา
ไม่จบได้เหรอ
อย่าลืมกดไลค์
เดี๋ยวค่อยเล่นตอนเรียนเสร็จก็ได้
เลือกเกม โอเคตอนนี้นะจ๊ะ ก็เลือดอยู่ค่า12แต่2 14 MVP 12.1นะจ๊ะทุกคน
ฉันเลิกเดี๋ยวฉันเรียนอีกคาบนึงก็เลิกแล้ว แล้วทำไมฉันได้คะแนนที่
ฉันเลิกกี่
ก็ใช้ได้
โหลเนี่ย
เออยูเธอรู้ไหมห้องคือค่าห้อง11ห้องแกมีค่าว่างเยอะกว่าห้องฉันอีกเว้ย
นะ ฮะ ฮะอะไรนะ
ห้องแกมีค่าว่างเยอะกว่าห้องฉันอีก
ยูฮูให้เครดิตฉันด้วย
เดี๋ยว <laughs> คนเย่
ให้เครดิตเราด้วยนะคะ
ได้จ้ะ เครดิตน้องหนิวไอริและน้องขวัญข้าว
โอเค
ต้อง
นอ
ค่ะ
แบบแปะข้างล่างว่า
ริออนนะจ๊ะทุกคน ก็ไปแล้วนะจ๊ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
MD กับยูนาโซโล่
subscribe ฉันด้วยนะบ๊ายบาย
ทำไม